สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายณัฐพลเจริญสุข อยู่ห้องอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง วันนี้หนูจะมากล่าวสุนทรพจน์
ป้า มือมันเป็นไรวะ
วันพ่อ ในหัวข้อ ร่มโพธิ์ของลูก ขอเชิญรับฟังได้แล้วครับ พ่อคือผู้ให้กำเนิดชีวิตของลูก นับตั้งแต่ลูกเกิดมา พ่อก็สร้างอนาคตไว้ให้ลูก ให้การเลี้ยงดู ให้การศึกษา พ่อสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี มีความเจริญเติบโต ทั้งร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา แม้จะเหนื่อยล้าสักแค่ไหน แต่พ่อก็ไม่บ่น วันพ่อปีนี้ หนูมีบทกลอนมาฝากพ่อครับ
ยิ้มยิ้ม
พระคุณพ่อ เหมือนร่มโพธิ์ที่สูงใหญ่ แผ่ร่มใบ ก้าวไกลให้ไพศาล พระคุณพ่อนั้นมีมาก ลูกทาทาน
ยิ้มไป
ขอกราบกรานท่านผู้นี้ ดีนักแล ลูกสัญญาว่า ลูกจะเป็นเด็กดี จะตั้งใจเรียน
ป้า สังเกตมือ
และดื้อให้น้อยลงครับ ผมรักพ่อเท่าฟ้าครับ ขอบพระคุณครับ
เก่งมากน็อกแน็ก